สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม นะครับพฤศจิกายนนะครับ แต่ราคาที่อัปเดตนี้จะเป็นของวันที่ สิบสอง ครับ แต่ราคาไม่แตกต่างนะครับ ราคา จะ ขยับแค่ไม่ไม่กี่บาทครับครับ ราคานี่ก็เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ ราคาข้าวแบบ ราคากลางนะครับ ก็จะราคาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ แต่ก็ราคาก็จะไม่ขยับมากนะครับ ครับวันนี้ก็มาอันนี้ผมมาขนข้าวนะครับ มาขนข้าวมาสีข้าวที่นานะครับตัวเองนะครับเป็นข้าวกขสิบห้านะครับข้าวเจ้ามะลิมะลิครับกขสิบห้านะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มาถอนข้าวนะครับ บ้านบ้านเรียกถอนข้าวนะครับ ก็ใช้รถไถนะครับ เป็นแบบ บ้านนะครับ คนสองสามคนนะครับ วันนี้ก็จับสีข้าวนะครับ ครับเดี๋ยวมาเช็คราคาดูครับว่าราคาเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับก็มารับชมนะครับ ราคาจากทาง เอฟ ซี ก่อนนะครับ เป็นราคาข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ สดนะครับ ช่วงนี้ออกแล้วนะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อำเภอวชิระบารมีนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท อำเภอบางมูลนาค จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท อำเภอรัตนบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดโคราช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้แล้วก็ราคา ข้าวหอมมะลินะครับ สดนะครับ แต่ราคาข้าวเขียวช่วงนี้ครับ ก็จะ อาจจะแพงหน่อยครับ ทางอุดรนี่ของผมก็จะอยู่ที่ไร่ละแปดร้อยนะครับ ตอนนี้ครับ เป็นข้าวเขาเรียกว่าอะไร เป็นข้าวใหญ่นะครับ ช่วงข้าวใหญ่ ข้าวหอมมะลิใหญ่ ข้าว พวกกขกขหกนะครับ ช่วงนี้เขาจะคิดราคาแปดร้อยครับ ช่วงข้าวกลางก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยครับ ช่วงเป็นข้าวดอกก็อยู่ประมาณหกร้อยครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็อาจจะแพงขึ้นนะครับ บางที่ก็เป็นพันก็มีนะครับ ครับ เดี๋ยวมารับชมต่อราคาข้าวนะครับ หอมปทุมบ้างนะครับ ครับ มาดูที่ข้าวหอมปทุมนะครับ ข้าวหอมปทุมนี้ส่วนมากจะอยู่ทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับ เป็นข้าวหอมปทุมสดนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แปดพัน บาทนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ แปดพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ แปดพัน บาท จังหวัดเชียงราย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดเชียงรายจะถูกกว่าเพื่อนเลยครับ เมื่อก่อนนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ตอนตอนที่ข้าวหอมมะลิยังไม่ออกนะครับ ข้าวหอมปทุมนะจะมีราคาแพงนะครับ อยู่ที่ประมาณตันละ เก้าพัน บาทครับ พอข้าวหอมมะลิออกนะครับ เหมือนราคาจะตกลงเยอะนะครับ ตกมาที่ แปดพัน กว่านะครับ ครับ เดี๋ยวมาเช็คดูราคาข้าวแห้งมาครับ เป็นข้าวราคากลางนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้รู้นะครับ ราคากลางนะครับ มาดูราคากลางนะครับ ของข้าวหอมมะลินะครับ เป็นข้าวแห้งนะครับ ที่ท่าข้าวนะครับ ธกสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท โรงสีราศีพาณิชย์ อำเภอราศีสไลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โรงสีกิจทวี อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โรงสีสาพัฒนา โรงสีสาพัฒนานะครับ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ มาดูต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ เป็นข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อันนี้เป็นราคากลางครับ ราคากลางแต่ว่าราคาในที่จังหวัดของผมก็ใกล้เคียงนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาเมล็ดยาวก็จะเป็นราคาข้าวกขหกนะครับ ข้าวพวกกขหกข้าวใหญ่นะครับ ที่แถวนี้เรียกนะครับ มาดูที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท และจังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ ราคาข้าวก็ก็ถูกหน่อยนะครับ แต่ก็ราคาเกี่ยวก็เพิ่มขึ้นนะครับ ราคาเกี่ยวนี้บางที่ก็ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย เลยก็มีนะครับ ถ้าเป็นข้าวข้าวล้มนะครับแถวแถวนี้นะครับ ส่วนมากข้าวกขหกจะล้มเยอะนะครับถ้าโดนลมนะครับ ครับผมสำหรับราคาข้าววันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีราคาที่แตกต่างกันหรือมีราคาในพื้นที่นะครับ ราคาไม่ว่าจะเป็นค่าข้าวนะครับ ราคาค่าอ่าราคาข้าวนะครับ หรือว่าราคารถเกี่ยวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแชร์ราคากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ